ครับ สวัสดีครับ พบกับผมมานพินและ feelthai ดอทบล็อกสปอต ดอท คอม นะครับ วันนี้ผมจะมารีวิว รถโดยสารปรับอากาศนะครับ เส้นทางอุดรกรุงเทพ แล้วก็เป็นรถ First Class นะครับ ซึ่งเป็นรถ ความเป็นรถ First Class เนี่ยจะสูงกว่า Gold Class นะครับ โดย First Class เนี่ย จะเป็นรถที่สูงที่สุดของบริษัทนครชัยแอร์ ซึ่งได้ขึ้นชื่อว่าเป็นหนึ่งในบริษัทรถทัวร์ ที่ดีที่สุดของเมืองไทย ผมจะมารีวิวอย่างละเอียดนะครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่ศูนย์นครชัยแอร์แห่งใหม่ อยู่ตรงเยื้องๆโรงพยาบาลค่ายประจักษ์นะครับ ที่อุดรนะครับ อยู่ที่ถนนทหารนะครับ ก็ตรงนี้เป็นบริเวณที่รอของผู้โดยสาร จะขึ้นรถเที่ยวเช้านะครับ ประมาณ เก้าโมงห้าสิบ อ่า First Class จากอุดรไปกรุงเทพนะครับ นี่ครับ ตั๋วใบแท็ก อ่า ใบแท็กนี้เป็นเอกสารกระเป๋า นะครับ ผมก็ได้ อ่า เดินผ่านตรงนี้เข้ามา เขาจะเป็นระบบที่ อ่า เดินผ่านเข้ามาเหมือนกับสนามบินนะครับ แต่ตรงนี้ปลั๊กเยอะมากนะครับ ตรง เคาน์เตอร์ของเจ้าหน้าที่นครชัยแอร์เนี่ยปลั๊กเยอะจริงๆ นะ โอ้แบบเพียบเลยครับ ก็ตรงนี้เนี่ยผู้โดยสารจะได้รับใบแท็กนะครับ เอกสารมา เอ้ย เอาของสัมภาระมา เจ้าหน้าที่เขาจะติดใบแท็กให้นะครับ แล้วเราต้องเอาใบแท็กเนี่ยไปรับของอีกทีตอนที่เราลงจากรถซึ่ง
ทำไมปลั๊กเยอะอย่างเงี้ย ฮะปลั๊กเยอะ
ผมว่ามันเป็นระบบที่อุ่นใจดีนะครับดีกว่ารถทัวร์เจ้าอื่นแบบโยนโยนโยน
เอาไว้เสียบคอมเสียบอะไรอันนี้ยังไม่ติดตั้ง
เสียบอะไรนะ
โยนใส่นะครับ
เสียบคอมเสียบเครื่องสแกน
แล้วเราก็ไม่รู้ว่าของของเราเนี่ยใครจะหยิบผิดไปหรือเปล่า
อ๋อ
แต่อย่างกับนครชัยแอร์นี่ครับ กระเป๋าผมได้ใบแท็กเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวเขาเขาจะเอาขนมาขึ้นให้ที่รถนะครับ นี่ครับรถรถเฟิร์สคลาสจอดอยู่ครับ ตอนนี้ก็ยังเช้าอยู่นะครับ ตอนแรกผมนึกว่า เนื่องจากศูนย์นครชัยแอร์ที่อุดรนี่ก็เพิ่งเปิดใหม่เมื่อประมาณต้นเดือนธันวาคมปีห้าห้าที่ผ่านมาเนี่ย แล้วผมตอนนี้ประมาณเดือนมีนาคม ปีห้าหกนะครับ มี วี ไอ พี ยี่สิบสี่ ที่นั่งนะครับ มหนึ่งก กรุงเทพอุดรนะฮะ ตอนแรกผมนึกว่าคนจะน้อยนะฮะ แต่ที่ไหนได้พอมาสักแป๊บหนึ่งคนเต็มรถแล้วครับ นี่ครับ เอ็น ซี เอ First Class ครับ เอ็น ซี เอ ก็ย่อมาจากนครชัยแอร์นะครับ มีระบบติดตาม จี พี เอส ด้วยนะครับ ควบคุมการขับขี่ รถแบบมหนึ่งกนะครับ กรุงเทพอุดร ตรงนี้เป็น ประตูฉุกเฉินนะครับ ที่เขาเปิดเอาไว้เพื่อตอนนี้ให้มันระบายอากาศนะครับ นี่ข้างในเป็นที่นั่งนะครับ อ่ะ ที่นั่งหรู คือนี่เป็นหนึ่งในรถที่หรูที่สุดของเมืองไทยนะครับ สำหรับประเภทรถทัวร์นะฮะ แล้วก็จองค่อนข้างยาก นี่ถ้าใครมีโอกาสได้จองหรือได้เดินทางก็ลองดูครับ อันนี้ก็ขึ้นรถไปครับ เอาใบตั๋วให้เขาดูนะครับเขาก็บอก เนี่ยครับตามมาที่นั่งผมคือ เจ็ด ดี นะฮะ อยู่ด้านหลัง ตรงกลางนี่เป็นห้องน้ำนะครับตรงกลางเป็นห้องน้ำนะฮะ นี่ครับ แต่ห้องน้ำรถนครชัยรุ่น First Class นี่เขาจะทำเป็นสองชั้นนะครับ นี่ครับ เจ็ด ดี ถึงที่นั่งของผมแล้วครับ เบาะนี่อลังมากครับด้านหลังจะสามที่นั่งติดกัน จริงสามที่นั่งข้างหลังเนี่ย ไม่ค่อยแนะนำนะครับเพราะว่าถ้าเรามากับคนที่ไม่รู้จักเนี่ยจะรู้สึกเหมือนอึดอัดมันอยู่สามคนเยอะไปนิดหนึ่ง นะ ตรงนี้เป็นห้องน้ำนะครับมีทีวีบังอยู่ แต่ห้องน้ำนครชัยแอร์เขาเป็นประตูสองชั้นนะก็เก็บกลิ่นพอสมควรนะครับ นี่ครับผมก็นั่งลงที่ เจ็ด ดี ครับ เจ็ด ดี เข้าที่นั่งเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผู้โดยสารคนอื่นก็เริ่มขึ้นมา ครับ ก็ นี่ครับมีจอส่วนตัวมีเกมให้เล่นนะครับ มี บันเทิงมี หนังให้ดูนะครับตอนหลังหนังรู้สึกเขาจะมีปัญหาเรื่องลิขสิทธิ์เขาก็เลยเป็นเป็นพวกเอาพวกคลิป YouTube อะไรพวกนี้มาให้ดูกัน แล้วก็มีเกมเนี่ยครับมีจอยสติ๊กอยู่ตรงนี้ให้เล่นด้วยครับ แล้วก็ ข้างๆจะมีเบาะนวดนะครับ เบาะนวด กดให้มันเบาะมันสั่นนะครับก็คือเบาะนวดไฟฟ้าก็เหมือนกับไอ้ตู้นวดไอ้เครื่องนวดไฟฟ้าหยอดเหรียญที่มีตามห้างนะครับแต่ว่ามันไม่นวดขนาดนั้นแต่นี่ผมชอบมากตรงนี้ครับม่านเนี่ย ม่านเลื่อนเข้าเลื่อนออกแบบเนี้ย ครับมันไม่ขยับไปมาแล้วก็มันเป็นแผงเป็นรางเลื่อนเนี่ย มันกันแดดด้วยกันแบบ กันแดดได้จริงๆแล้วก็ถ้าขยับกลับไปเนี่ยก็ สามารถเปิดค้างไว้ได้มันไม่ไม่ไหลไปไหลมาเหมือนม่านรถทัวร์แบบอื่น ไฟใช้งานได้ครับเนี่ยทดสอบดูนะฮะไฟอ่านหนังสือเฉพาะบุคคลใช้งานได้ ตรงนี้มีที่วางของครับแล้วก็ตรงข้างล่างเนี่ยเห็นไหมครับเป็นซอกยาวไปหมายถึงว่าเรายื่นขาไปได้ยาวนะจนจนยื่นล้ำเข้าไปตรง ที่เบาะที่นั่งที่อยู่ข้างหน้าได้ทำให้ไม่อึดอัดนะครับตอนนี้เบาะมีเข็มขัดนิรภัยวางไว้เรียบร้อยถ้าเกิดใครจะคาดเนี่ยก็ทำได้สะดวกทันทีนะครับ ตรงนี้เนี่ย จะเป็นที่เป็นโต๊ะนะครับโต๊ะพับได้ โต๊ะพับได้ก็เป็นแบบโต๊ะรถทัวร์ทั่วไปแต่ว่า ของนครชัยเนี่ยทำมั่นคงแข็งแรงนะครับอันนี้ครับ ออกไปแล้วเดี๋ยวเราบิดลงนะครับบิดลง ครับ เดี๋ยวสักพักหนึ่งครับมันแข็ง อ่านี่ครับลงเรียบร้อยนะครับนี่ฮะ เนี่ยครับเรียบร้อยแล้ว อ่ะความแน่นหนาใช้ได้เลยครับก็คือบางที่เนี่ยมันกระดกอันนี้ สบายมากครับ ทดสอบแล้วใช้ได้ครับ อ่าแต่แต่รถคันนี้เป็นรถ เป็นรถไม่ใช่รถใหม่ซะทีเดียวนะครับเป็นรถ เก่ามาจากเส้นทางอื่นแล้วก็มาใส่อุดรไว้นะครับ พิมพ์พิมพ์ข้างๆใหม่ทาสีใหม่นะฮะ อันนี้เนี่ยผมทดสอบความสั่นนะครับวางของได้อ่านี่ครับ นะครับก็วางพวก iPad อุปกรณ์ชาร์จ นะฮะมือถือนะครับ นี้เขาก็มาแจกผ้าห่มนะครับนะฮะผ้าห่มมีป้ายบอกว่าฆ่าเชื้อแล้วห่อมาในถุงพลาสติกนะครับ ชัดเจน แกะมาผ้าไฮโซมากครับ เนื้อผ้าดีครับ กลิ่นดีด้วยแล้วก็ เนื้อดีครับเนื้อดี มีลายลูกไม้อะไรสักอย่างอยู่ตรงกลาง สวยครับ สวยกว่าผ้าห่มที่บ้านผมนะฮะ <laughs> ก็ ส่วนใหญ่เอ่อไม่ค่อยผมก็ไม่ค่อยได้ห่มหรอกครับผมผมผม ขี้ร้อนนะครับ ตอนนี้ก็ กำลังรอรถออกนะครับ นะฮะ นี่ครับเก้าโมงสี่สิบเจ็ดรถออกเก้าโมงห้าสิบเห็นในเขียวๆนี่ไหมครับเขียวๆนี่คือบอกว่าห้องน้ำว่างนะครับเวลาดู ถ้า ไฟเขียวนี่แสดงว่าไม่มีคนอยู่ในห้องน้ำนะฮะจริงๆผมเข้าไปรีวิวคลิปห้องน้ำเหมือนกันแต่ว่าเดี๋ยวผมแยกไว้อีกคลิปหนึ่ง จะได้ไม่ไม่สับสนนะครับ แล้วรถกำลังจะออกแต่ก่อนรถจะออกต้องมีอะไรบางอย่างที่เป็นของนครชัย และเอกลักษณ์ของนครชัยแอร์ก็คือ คนขับเขาจะมาปฏิญาณตนว่าจะขับด้วยความปลอดภัยครับ
สวัสดีครับผู้โดยสารผมนายประพันธ์ศรีพระธรรมพนักงานขับรถบริษัทนครชัยแอร์จำกัดขอสัญญาว่าผมจะขับรถนำผู้โดยสารไปถึงจุดหมายปลายทางที่กรุงเทพมหานครด้วยความปลอดภัยครับสวัสดีครับ
ครับพอคนขับปฏิญาณตนไปแล้วว่าจะขับด้วยความระมัดระวังนะครับพาถึงที่จุดหมายอย่างปลอดภัยนะครับ คราวนี้ก็เดี๋ยวจะเป็นหน้าที่ของ แอร์โฮสเตส <laughs> ไม่ใช่แอร์โฮสเตสนะครับ bus hostess นะครับจะมาอธิบาย
ค่ะผู้โดยสารคะสวัสดีค่ะ บริการนครชัยแอร์มีความยินดีต้อนรับท่านด้วยรถนอนพิเศษ เอ็น เจ First Class จะนำท่านเดินทางจากจังหวัดอุดรธานีสู่จุดหมายปลายทางที่กรุงเทพมหานคร ด้วยระยะทาง ห้าร้อยหกสิบเอ็ด กิโลเมตร ใช้เวลาในการเดินทางประมาณ เจ็ด ชั่วโมง สามสิบ นาที พนักงานขับรถ คุณประพันธ์ คุณมนัส และดิฉัน อรดา ทำหน้าที่เป็น การต้อนรับบนรถเที่ยวนี้ค่ะ รถรุ่นนี้มีหูฟังบริการและขออนุญาตเก็บอุปกรณ์ก่อนรถถึงปลายทาง สิบห้า นาทีนะคะ บริการของเราเที่ยวนี้กำหนดจุดจอดส่งระหว่างทางที่เซฟวัน ลำตะคอง โรงพยาบาลเกษมราษฎร์ สระบุรี หินกอง หนองแค วังน้อย นวนคร ฟิวเจอร์พาร์ครังสิต ศูนย์บริการนครชัยแอร์ และหมอชิต หากท่านประสงค์จะลงณจุดใด กรุณาแจ้งให้ดิฉันทราบล่วงหน้าให้พอถึงจุดจอดด้วยนะคะ และกรุณาเก็บใบแท็กไว้รับสัมภาระด้วยค่ะ ขอความกรุณางดสูบบุหรี่ เครื่องดื่มแอลกอฮอล์ทุกชนิด และลดการใช้โทรศัพท์ในระหว่างการพักผ่อนด้วยนะคะ และรถของเราเที่ยวนี้เป็นที่อนุรักษ์พลังงาน ขอบคุณและสวัสดีค่ะ
ครับ รถ First Class ของ นครชัยแอร์เส้นทางอุดรกรุงเทพนะครับ ก็เริ่มออก จากสถานี นครชัยแอร์ที่อุดรนะครับ ซึ่งเป็นสถานีเพิ่งเปิดใหม่เอี่ยมไม่เกิน เปิดใช้เมื่อประมาณ กลางเดือนธันวา ปีห้าห้าที่ผ่านมานะครับ ตรงนี้จะเลี้ยวออกสู่ถนนทหารนะครับ แล้วเดี๋ยวพอวิ่งไปนิดนึงก็จะเห็นโรงพยาบาลค่ายประจักษ์นะครับ ถ้าใครมาไม่ถูกเนี่ยให้บอกว่ามาถนนทหารโรงพยาบาลค่ายประจักษ์รับรองมาถูกแน่นอนนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่า อ่าเขาจะมีอะไรแจกบ้าง อย่างแรก มาชมกันเลยครับว่า จะมีอะไรให้ทานบ้างครับ นี่ครับ อ่าเป็นน้ำดื่มเนสเล่นะครับ เป็นน้ำดื่มเนสเล่นะ ผมก็ ชอบครับ ผมว่าน้ำสิงมันหวานนะ แต่ว่าเนสเล่เนี่ยมันไม่
พี่หนึ่งเรียกสองแบบจะรับเป็นโค้กหรือน้ำผลไม้ ขอโทษนะคะพี่หนึ่งเรียกสองแบบจะรับเป็นโค้กหรือน้ำผลไม้คะ พี่รับเป็นอะไรดีคะโค้กหรือน้ำผลไม้คะ
น้ำผลไม้ครับ ครับ ต้องขออธิบายนิดนึง ระบบของนครชัยแอร์เนี่ย เวลาเขาใส่ถาดมาสองอย่างเนี่ย เขาให้เราเลือกนะครับ ก็คืออย่างเงี้ยคือเลือกจะเอาโค้กหรือจะเอาน้ำผลไม้ อันนี้เป็นของทิปโก้ ฟู้ดพลัสนะฮะ
ขอโทษนะคะพี่หนึ่งเลือกสองแบบรับเป็นอะไรดีคะโรลเลอร์ซันไบแล้วก็ฟันโอ เอาเป็นอะไรดีคะ มีโรลเลอร์ซันไบรท์แล้วก็ฟันโอค่ะ ขอบคุณค่ะ
ครับ ผมก็เลือกขนมซันไบต์มานะครับ เป็นอยู่ในเครือเดียวกับเลครับ ขนมหน้าตาประหลาดไม่เคยทานเหมือนกันครับ ก็ จะเห็นว่าระบบของนครชัยแอร์เนี่ย ก็คือไม่ว่าเป็นขนมนะครับ ไม่หรือว่าเป็นน้ำเนี่ย เวลาเขาใส่ถาดมาตรงนี้ในรถ First Class เนี่ยเขาให้เราเลือกเอาอย่างใดอย่างหนึ่ง ไม่ใช่ว่าเอาทั้งสองอย่างนะครับ ฮะ ก็แล้วแต่ความชอบของส่วนบุคคลนะครับ ว่าจะทานอะไร ตอนนี้เผลอมาแป๊บเดียวนะครับ มาเที่ยงละ อันนี้ผมลอง อันนี้มีสังเกตว่าเขาเขียนไว้ว่า วี ไอ พี เจ็ด ดี อยู่ข้างหน้าเนี่ย ซึ่ง เจ็ด ดี นี่เป็นเบอร์ที่นั่งของผม ทำไมเป็นแบบนี้นะครับ ทำไมอาหารระบุเบอร์ที่นั่ง เพราะว่าตอนจองเนี่ย ตอนผมโทรจองกับศูนย์นครชัยแอร์ ผมทดลองใช้ฟังก์ชันหนึ่งก็คือ คือถ้าเกิดผู้โดยสารคนไหนเนี่ยที่เป็นมุสลิมนะครับ อยากจะทานอาหารที่มันอาหารฮาลาลหรือว่าเป็นอ่า อาหารที่อ่าไม่มีหมูนะครับ ถ้าพูดง่ายๆนะก็คือ เขาก็จัดให้ได้ แต่ว่าต้องสั่งตอนจองนะครับนะ คือผมไม่ใช่มุสลิมนะครับ แต่ว่าอันนี้ทดลองสั่งตอนจองเพื่อดูว่าอ่า บริการตัวนี้เป็นยังไง ก็นี้ก็ออกมาครับเป็นกะเพรากะเพราไก่ครับไข่ดาว หน้าตาน่าทานนะครับ กล่องก็เป็นใสๆนะครับ ดูดีไฮโซมากครับ มีพริกน้ำปลามาให้อยู่หน่อยนึงครับ ข้าวกับอาหารก็รสชาติใช้ได้ครับ อาหารทานได้ครับ แต่นี้เขามาเสิร์ฟตอนเที่ยง นะครับ รู้สึกคนผลิตจะให้จะเป็นของ N Catering นะครับ แล้วก็ พอพออันนี้ข้ามมาเลยตอนบ่าย อันนี้ตอนบ่ายแก่ๆแล้วก็ตัวนี้ถึงประมาณโคราชนะครับ ผมจำไม่ได้อาจจะโคราชสีคิ้วอะไรเงี้ยรถนครชัยแอร์เขาจะไม่หยุดกลางทางนะครับ เพราะฉะนั้นมีข้าวมีอะไรเขาจะอยู่บนนี้หมด เขาก็มีให้เลือกมาว่าเลือกกาแฟหรือเอาน้ำอะไรเงี้ย ผมก็เอาเลือกกาแฟร้อนนะครับ กาแฟร้อนนี่ก็เป็นกาแฟอันนี้เป็น three in one นะครับดีนผมก็ใส่ในแก้วให้รอ แล้วเดี๋ยวเขาก็เอาน้ำร้อนมาให้นะครับ
เพิ่มน้ำร้อนอีกไหมคะ
ก็น้ำน้อยครับ ผมชอบทานแบบข้นๆนะครับ จริงๆแล้วผมทานกาแฟดำ แต่ว่าไม่เป็นไรครับ มี ใน three in one ก็ทาน three in one นะครับ เผลออีกแป๊บเดียว พนักงานมาอีกแล้วครับ คราวนี้ มีขนมมานะครับ ขนมมาครับ ผมก็ต้องเลือกอีกละว่าจะเอาอะไรดี อ่าผมลองอีกยี่ห้อหนึ่งครับ ฟันโอนะครับ ฟันโอเป็น คุกกี้นะครับ เป็นอ๋อไม่ใช่คุกกี้ เป็นเอ่อคุกกี้นะครับ เป็นคุกกี้ อ่ะ ฟันโอนะ ครับและทิ้งท้ายสุดแล้วบริการเนี่ยก็คือ ท้ายสุดแล้วตอนก่อนจะลงจากรถเนี่ยเห็นแสงไหมครับ รถใช้เวลาเดินทางประมาณเจ็ดชั่วโมงครึ่งนะครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่ถนนวิภาวดีรังสิตแล้วกำลัง จะเลี้ยวเข้าไปทางหมอชิดนะครับ แต่จุดที่จอดเนี่ยเขาจะมี สองจุดนะครับ หลังจากแจกผ้าเย็นไปแล้วเนี่ยก็คือจุดแรกเนี่ยก็คือที่ ศูนย์นครชัยแอร์นะครับ อีกจุดหนึ่งก็คือที่หมอชิดนะครับขนส่งหมอชิดนะ แล้วก็ว่าจอดที่ไหนแต่ผมว่าลงศูนย์นครชัยแอร์เนี่ยจะดีที่สุดเพราะว่าต่อแท็กซี่ง่าย แล้วก็ไม่ต้องเข้าไปติดไม่ต้องไปแย่งอะไรกันตรงหมอชิดนะครับ อ่ะเนี่ยครับศูนย์นครชัยแอร์จะอยู่ตรง อ่าพูดยากเหมือนกันว่าตรงไหนอยู่คล้ายๆกับ อ่าทางหัวโค้งตรงใต้ทางด่วนใต้ทางที่ข้ามรัชโยธินนะครับ พูดยากครับ <laughs> บอกตำแหน่งยากบอกตำแหน่งยากแต่ผมเคยเขียนบล็อกบอกตำแหน่งตรงนี้เอาไว้แล้วต้องไปดูรายละเอียดในบล็อกจะดีกว่าในบล็อก feelthai dot blogspot dot com นะครับ เนี่ยครับรถจะเข้ามาเทียบท่าตรงนี้ซึ่งเป็นศูนย์ใหญ่ของนครชัยแอร์ที่กรุงเทพมหานครนะครับ รถก็เลี้ยวมาครับ ตอนนี้ก็เย็นค่อนข้างเย็นแล้วครับ ครับ อ่าให้สังเกตนี่ครับสายไฟฟ้าแรงสูงด้านบนนะครับเนี่ยศูนย์นครชัยแอร์ตรงนี้ครับ แล้วก็เรียกแท็กซี่จะสะดวกครับตอนนี้ลงแล้วครับ ก็ถ่ายให้เห็นนะครับที่นั่งที่นั่งกันมานะครับอย่างผมนั่งเดี่ยวอยู่คนเดียว นะครับด้านขวา นะครับที่นั่งเนี่ยโอ้โหดูแล้วเหมือนกับขับยานอวกาศนะครับ บรรยากาศแบบขับยานอวกาศเนี่ยครับ ตอนเดินออกมาฮะ เหมือนกำลัง เหมือนขับ เอฟ สิบหก ขับ ยานอวกาศนะครับก็เป็นสีสันของการเดินทางนะครับ แล้วก็พอลงจากรถปุ๊บเนี่ยก็เตรียมใบแท็กให้พร้อมนะครับ ก็ไปถึงเนี่ยใบแท็กสีชมพูที่มีโฆษณาแลคตาซอยเนี่ยจะเอาไปรับกระเป๋าครับผม